เรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม ให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง
มองฉันที่หัวใจ
และมองถึงหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ
รักฉันนั้นจะไม่เคยเจ็บสักครั้ง
และรู้ไว้ว่า เกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ
อะไรอ่ะ
พี่เหนื่อยแล้วเนี่ยขอบคุณนะที่ขับรถให้พี่ด้วย โอ้ดิ่งเลย